ร่วมทำทัวร์โดย นมพาเลสความอร่อยมีระดับที่คุณต้องลิ้มลอง
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหอศิลป์ โอเคไหมครับ
อ๋อหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พี่อาร์ตผ่านตรงนี้เคยเห็นไหม
บ่อยครับพี่แต่ไม่เคยเข้าเลย
แต่ไม่เคยรู้ว่า คือรู้ว่ามีตึกตรงนี้แต่ไม่รู้เป็นหอศิลป์หรืออะไร
ข้างในอะไรเป็นอะไรผมไม่เคยทราบเลยฮะ
หนึ่งสองสาม เราไม่ไว้ใจอาร์ตน่ะมันเคยทิ้งเราข้ามถนนคนเดียวมาหลายรอบแล้ว เฮ้ยพี่อาร์ตแล้วนี่อะไรอ๋อนึกว่าไส้กรอกก้ามปูเดี๋ยวเราจะเอาปูอย่างนี้มากินเลยเหรอคะหรือนี่แขวนไว้เฉยพี่ เราเอาอย่างนี้เลยเหรอคะ โหมันโคตรใหญ่เลยอะ ใหญ่จนกลัวพี่อาร์ต กล้ามมันเท่านี้
ก้ามปูอะ
เขาหิวแล้วนะนับห้านับสี่นับสามไปแล้วนะ
ไป ซีฟู้ดเหรอพี่
โอไหมอะ
น้ำจิ้มอร่อยมากครับพี่อ้อม ร้านนี้โอเค
สะอาดดี
อร่อยเลย
พี่มาดูรายการพี่ดูเทปนะ แทบรู้สึกว่าแบบ เป็นชาวพุทธที่ดีมากครับเฮ้ยฉันเคยไปอ่ะมันน้อยวัดมากที่ไม่เคยเข้าอ่ะ
อ๋อเหรอดูดีนะ
พี่อ้อมกินปูไปยังฮะ
เป็นแม่หางครับ
อร่อยมากอ่ะ เมื่อกี้เจออีกหนึ่งกอง
ค่ะ
นะครับเขามาถ่ายละครกัน
ค่ะคู่คู่กิ๊กพริกกับเกลือฮะ
ครับผมมีนักคอมพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่โกติ
ค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หอศิลป์พระราชินีนะคะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังผ่านแล้วรู้สึกว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือเฮ้ยมันเป็นร้านที่น่ารักไหมพี่อาร์ต
สะดุดตามากตอนแรกจะเดินผ่านปุ๊บพี่อ้อมบอกให้หยุดก่อนเลยนั่นคือร้าน
เอ่อโอ Bangkok Inn ค่ะ
อ่า นี่นะฮะ
ก็หรืออ่านจะอ่านว่าโอบางกอกอ้อมก็ไม่แน่ใจอะนะ
ใช่นี่เป็นเหมือนร้าน
ขายกาแฟน่ารักจังเลยอะอยากเข้าไปถ่ายแต่เกรงใจเขาเพราะเราไม่ได้ขออนุญาตเขาไว้ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแวะมานะคะ
ครับผม
จะ พอพูดถึงภัตตาคารผ่านฟ้าเนี่ยเดินข้ามภัตตาคารผ่านฟ้ามา ตรงข้ามภัตตาคารแล้วเดินขึ้นมาเหมือนย้อนจะไป
ครับ
หอศิลป์นะคะ
ครับผม
ตึกเหลืองๆนะพี่อาร์ตนะ
ก็จะเห็นเลย
ร้านน่านั่งเนาะ
นี่ เก๋ๆสบายๆชิลๆเป็นเหมือนแบบอาหารฝรั่งหน่อยไหมพี่อ้อมนะถ้าดูทรงจากข้างนอกอ่ะ
อาจจะเป็นกาแฟ
อ่ากาแฟ
ชากาแฟนี่น่าจะมีเลยเพราะว่าอ้อมมองเข้าไปอ้อมเห็นชุดน้ำชา
ครับ อ๋อ
อ้อมเห็นชุดน้ำชาแล้วน่ากินแล้วนี่เราลืมอะไรป่ะพี่อาร์ต
เอ้ยเอ้ยแล้ว
ฮะ
ลูกลูกทัวร์สองคนอ่ะ
เออเราอย่าทำทัวร์เลย เฮ้ยคุณยุ้ยเอาลูกทัวร์มา
ลูกทัวร์
ลืมอ่ะ ลืมลูกทัวร์กันเฉยเลย รุ่นนี้แล้วเคยจำอะไรกันได้มั่งหรือเปล่าดีกว่า มาแล้วมาแล้วหน้าเลิกมาเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย <laughs> เร็วๆสิอยู่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
รู้จักพวกเราน้อยไปซะแล้ว
เออ
อย่าคิดอะไรมากค่ะ อาร์ตยังทิ้งพี่ได้
อ้าว
รายการเราเราทิ้งกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
คืออย่าอย่ามาฟินฟินชิวๆไม่ได้นะต้องระแวงตลอดเวลาว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
เพื่อจะได้เกิดความพร้อมเฮ้ยเราจะไปยังไงดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วตอนนี้
เออ พร้อมจะเข้าเข้าไปข้างในยังพร้อมยัง
พร้อมนะคะ ไอเสือปล้น ตอนนี้นะคะเรานั่งกันอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของหอศิลป์ค่ะตอนนี้เขามี ที่เราบอกตอนต้นว่าเรามานิทรรศการ
เฮ้ย
งานปักชั้นหนึ่งตรงบริเวณข้างล่างตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีให้เราปักผ้ากันด้วยเพื่อถวายแด่สมเด็จพระบรมราชินีนะคะนะคะเนื่องในโอกาสวันแม่ด้วยใช่ไหมคะและนี่เราจะปักคำว่าอะไรคะคุณพี่
แรง
ปักใจพัก รักพระราชินีเราจะไป ทูลเกล้าถวายเมื่อไหร่อะคะ จบงานนี้ก็คือช่วงเดือน อ๋อให้ประชาชนที่เข้ามาใครก็ได้อะนะคะเข้ามาปักแล้วจะมีคุณครูคอยสอนนะคะ หน้าอย่างอ้อมหน้าอย่างอาร์ตยังปักได้เลยค่ะมาเถอะค่ะ
ผมยังไม่ได้ปักเลยครับพี่อ้อม
แค่ร้อยเข็มก็เหนื่อย เอ้ย คุณพี่บอกว่าซ้ายมือคือภาพวาดนะคะแล้วดูดิเป็นภาพวาดแล้วผู้หญิงมีมีไหมมีอะไรกองอยู่นะและนี่เป็นไหมจริงๆอ่ะ
ฮะ คือเหมือนกันเด้อะ
ไม่แต่อันนี้ดูเป็นไหมเลยอะพี่อาร์ตเพราะเป็นภาพปักไง
ครับ
มันมันสวยตรง ผ้าเป็นผ้าและนี่คือลายผ้า เราเรานำภาพภาพพิมพ์ภาพวาดมาใช่ไหมคะแต่สีตรงนี้เรามีได้จำนวนเยอะพอที่จะให้เลือกสีได้ขนาดที่เป็นเฉดของธรรมชาติเลยเหรอคะ
ค่ะ คือได้เนี่ยนะบางทีถ้าเปิดสมาชิกที่ฝีมือยังยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะคะ ก็จะใช้ได้นะคะ
ค่ะ
แต่เมื่อเอ่อ สมาชิกเนี่ยพัฒนาระดับฝีมือขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นไหม
นี่ไง
ก็ก็คือจะเหมือนกัน
ไม่ไม่ถ้าสมมติพวกสร้อยเส้นสังวานอะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอธิบายได้อะไรนะ
ใช้เป็นดิ้นทอง ถ้าสมมติเป็นพวกสร้อยพวกเส้นแบบเครื่องประดับอะใช้เป็นดิ้นทองปักแทนนี่ไงพี่อาร์ตเห็นปะที่เป็นสีทองทองอะ
อ๋อถ้าเป็นเครื่องประดับเป็นกำไลข้อมือ
ใครคิดว่านะใช่เนี่ยเป็นดิ้นทองหมดเลยเส้น
ต้นแบบนี้ก็เป็นเทคนิคสีน้ำนะครับที่จิตรกรวาดเป็นเทคนิคสีน้ำแล้วก็หลังจากนั้นก็พอสร้างต้นแบบเสร็จเนี่ยก็จะนำภาพ
ค่ะ
ต้นแบบเนี่ยให้อาจารย์บ้านก็ปักอีกทีหนึ่ง
วันนี้เราคงจะชมกันคร่าวๆโดยประมาณอย่างนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมของอย่างนี้เราพามาดูตอนนี้ได้แต่ที่สำคัญคุณต้องมาเองค่ะ
ใช่ครับ
งานนี้จะมีไปถึงเดือนพฤศจิกา
วันที่สิบสามพฤศจิกาครับ
วันที่ วันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะสำหรับเทศกาลนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ก็เต็มที่นะครับพาไปที่วัดมานะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะวัดราชนัดดา
ใช่แล้วก็ไปทานอาหารตรงร้าน
ภัตตาคารผ่านฟ้า
อ่า ครับผมแล้วก็ย้อนกลับมานิดนึง
ค่ะ
นะฮะมาที่หอศิลป์
ค่ะ
ครั้งแรกที่เคยเข้ามานะพี่อ้อม
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมแบบก็โอเคนะคือ ไม่เคยไม่เคยได้คลุกคลีกับงานศิลปะขนาดนี้พอมาเห็นแล้วแบบยากอย่างภาพเมื่อกี้ที่เขาปักว่าใช้เวลาปีหนึ่งเนี่ยพี่อ้อมนานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือว่าพอเป็นคำว่างานศิลปะมันจะมีคุณค่า
อืม
คุณค่าเพราะว่าคนที่สร้างงานเขาต้องตั้งใจ
ครับ
เขาต้องคิดก่อนแล้วยิ่งเมื่อกี้ได้เห็นใช่ไหมคะขั้นตอนของที่เขาย้อมแบบที่เขาบอกว่าย้อมเนี่ยสีจะทำให้ได้สีอย่างนั้นต้องผสมให้ได้ตามส่วนที่ควรจะเป็น
ครับ
คือคือถ้าเรามองภาพคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วว่าภาพวาดสวยแล้วนะแต่ว่าเป็นงานปักก็มีเสน่ห์ไปอีกอย่างและที่สำคัญจะต้องทำยังไงให้ไหมเป็นสีต่างๆตามเฉดเหล่านี้เนี่ย
อืม แบบบางที ไล่สีไปเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบโหยากเนาะ
มีแสงเงา มีทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ประณีตอะค่ะวันนี้มาแล้วคิดว่าได้อะไรไปเยอะไหมคะ
ครับ
ได้หลายอย่างค่ะได้เยอะมากค่ะ
ได้เยอะมากเลยพอถามได้อะไรมั้ง
เอออย่ามาโกหก
ได้คุยกับพระอาจารย์ค่ะแบบที่ไม่เคยคุยที่ไหนมาก่อนค่ะ
คือแบบตรงๆอ่ะมีอะไรพูดตรงๆประมาณนั้นอ่ะ
ตอนว่าเขาใจดีนะท่านใจดีจริงๆแล้วดูใจดี
ค่ะ
อืม
ท่านใช้ความจริงก็เป็นเรื่องที่เข้าไปดำเนินกับทุกสถานการณ์เอาความจริงเขาสู้เขาบอกอย่างนี้นะคะและถ้ามาที่นี่ได้อะไรบ้าง
ครับ ใช่
ก็ได้แบบ ความความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะ ได้รู้แล้วว่างานแต่ละชิ้นที่ออกมาโชว์เนี่ย คือกว่าจะเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องใช้ความพยายามสมาธิแบบภาพหนึ่งเมื่อกี้ครึ่งเดียวต้องสี่เดือน
อืม
กว่าจะเสร็จปีหนึ่งยังเป็นเราเราก็แบบ
ก็อย่างพี่เขาปีหนึ่งเราก็ประมาณแปดปีกว่าจะได้ทั้งชีวิตของเออทั้งชีวิตก็น่าจะได้เนาะ
ทั้งชีวิตเนี่ยไม่รู้จะเสร็จสักรูปเลยหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่รายการเรานะคะ ได้ต้อนรับกับคุณผู้ชมนะคะที่
ครับ
ร่วมสนุกมาผ่านทางคอลัมน์คุณขอมาสุดสัปดาห์จัดให้
อืม
นะคะ ซึ่งปกติเราสองคนจะไม่เปิดกองนะคะ อย่างที่บอกเราเปิดไม่ได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่านิสัยเราไม่ดี
<laughs> แล้วสองคนนี้ได้รู้หมดแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในกอง
รู้หมดเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าอึกอักอึกอัก คือรายการที่ตัดออกมาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบางทีมันจะดูเหมือนว่าทุกอย่างดูง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะคะ
อืม
กว่าจะเจอไอ้นั่นมาเจอไอ้นี่มันมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืมไม่กัน
ได้เรียนรู้การทำงานเป็นไงคะ
สนุกดีค่ะ
ครับ
เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะค่ะกว่าจะได้รายการมารายการหนึ่งถ่ายทำโทรทัศน์
เพราะฉะนั้นจงดูรายการเราอย่างมีคุณค่าและภูมิใจ
เออเราไม่มีการเตรียมกันเนาะเรา
งานละเอียดงานละเอียด
ดูแล้วเราสองคนรักกันไหม
รักกันมากรักกันมากมาก
มากค่ะมากค่ะ
อาร์ตทิ้งพี่ก่อน
เลย
แล้วพี่ก็ทิ้งอาร์ตกลับ มันก็ไม่มีอะไรเราก็รักกัน แล้วเราก็ทิ้งคนฟังคนผู้ชมของเราด้วย
ทิ้งหมดอ่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามได้นะฮะทุกวันพุธนะครับบ่ายสามโมงที่
ค่ะ
Green Channel นะครับกับรายการทำทัวร์
ค่ะ
เที่ยววัดสนุกกว่าที่คุณคิดแน่ๆครับ
ค่ะและ ค่ะ รายการที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ กับการที่จะมาเที่ยววัดหรือหาบริเวณรอบๆนั้นนะคะว่าเขามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
จะได้ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ที่วัดไม่น่าเบื่อ
อืม
เพราะคอนเซ็ปต์ของเราคือ
ทัวร์ทำทัวร์เที่ยวทัวร์เดียวกันค่ะ
ทำทัวร์เที่ยวเรื่องเดียวกัน
โอ้โห
โอ้
มีส่งแค่นี้เอง Facebook ของเราคือ
ไปอะ ดูที่ตามขอบหน้าจอนี่นะคะ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
เฮ้ยนี่เขาต้องดูจริงอ่ะเขาทำเหมือนอาร์ตเลยอ่ะ
ไปอะ
เป๊ะเลยเป๊ะเลย ดับเบิลยู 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 อะไร
ธรรมะทัวร์
ก็เฮ้ย Facebook slash
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทำทัวร์
กิน
Green Channel
Green Channel
Channel
นะคะ ย้ำนะคะ ถ้ามีโอกาสมาที่นี่ค่ะ อย่าให้เกินเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งกับเราค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย นมพาเลสความอร่อยมีระดับที่คุณต้องลิ้มลอง เนื่องในวโรกาสปีมหามงคลนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุ แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ทางวัดราชนัดดารามวรวิหาร ได้จัดให้มีการสวดมนต์ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลต่อทั้งสองพระองค์ คุณผู้ชมที่สนใจเชิญได้เลยค่ะ ที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ